กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ สนับสนุนโดยธนาคารไทยพาณิชย์ Trocadero Group The Ultimate Clinic ทุกความงามออกแบบได้ กดดัน
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ วันนี้พามากดดันค่ะ กับร้านอาหาร Full Flavor นะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าอาหารจะอร่อยและแซ่บเหมือนเจ้าของหรือเปล่านะคะ มีแต่ของโปรดเท่านั้นเลย
จริงเหรอคะดีใจจังค่ะ
จริงๆ เพราะว่าอะไรรู้ไหมก๋วยเตี๋ยวที่อร่อยอร่อยหายาก พี่มาทานครั้งล่าสุดอะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำค่ะเป็นจานนี้ค่ะ
ใช่ไหม ต้ม ต้มยำอันนี้อร่อยแซ่บมากนี่เรามาเริ่มชิมกันก่อน
ใช่ค่ะ ได้ค่ะ อันนี้เย็นตาโฟต้มยำค่ะ
อันนี้เราต้มยำก่อนนะมันอยู่ใกล้ๆพี่นะธรรมดาพี่เนี่ยเป็นคนที่ไม่ทานลูกชิ้นกลมเลยสูตรคุณแม่ใช่ไหมคะ
ได้ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
มันต่างกันยังไงคะเดี๋ยวเล่าพี่แหนวฟัง
ของที่ร้านนะคะเย็นตาโฟเราจะต้มน้ำซุปเป็นสีชมพู ถ้าสมมติทานที่อื่นนะคะน้ำซุปจะเป็นซอสแดงใส่น้ำใส แต่ว่าเย็นตาโฟที่ร้านนะคะเราจะเอา ingredient ทุกอย่างมาปั่นรวมกันแล้วต้มเป็นน้ำซุปสีชมพู เรายังใช้สูตรดั้งเดิมคือเต้าหู้ยี
เต้าหู้ยี้นะ
้อยู่ใช่ค่ะ ที่ร้านนะคะจะทำชาม by ชาม คือ
ชามต่อชาม
สมมติลูก ชามต่อชาม ลูกค้าสั่งเราจะต้องค่อยๆคลุกอุ่นทีละชามค่ะ ต้มทีละชาม อาจจะใช้เวลา take time นิดนึง อันนี้เป็นเส้นเล็กหมูต้มยำแห้งค่ะ
นี่อะไรคะเนี่ย
อันนี้คือหมูเด้งค่ะ อันนี้มากับชามนะคะ หมูเด้ง คือถ้าก๋วยเตี๋ยวทุกชามเราจะมีเสิร์ฟพร้อมลูกชิ้นกุ้งทอดกับเกี๊ยว
อ๋อมีหมูแดงหมูแดงทำเองไหมคะเนี่ย
หมูแดงทำเองค่ะ
พี่ดูรู้อะไรไหมมันใหญ่มากหมูแดงหนูกินได้ทั้งอำเภอเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ <laughs>
ชิ้นหนึ่งเนี่ยใหญ่มากเลยเนี่ยขาด้านซ้ายตรงต้นขาอะไรคะเนี่ยเราต้องชิมก่อนว่ารสชาติดีไหม
เป็นยังไง ค่ะ เป็นไงบ้างคะ
หมูนิ่มมากเอ๊ะจะทานหมูเด้งนิดนึงว่าเด้งขนาดไหนเด้ง2จังหวะเด้ง3จังหวะเด้ง4จังหวะ อร่อยมาก
ได้ไหมคะ เส้นใหญ่เย็นตาโฟแห้งนะคะ
อันนี้คือสูตรคุณแม่หมดเลย
สูตรคุณแม่หมดเลยค่ะ คือทุกอย่างขอแม่มาค่ะ
คุณแม่นี่คือแต่ก่อนทำให้ทานที่บ้านเหรอคะ
ทำไว้ทานที่บ้านค่ะ คุณแม่เป็นคนชอบทำกับข้าวค่ะ
โอ้โชคดีจังเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็
สูตรคุณแม่เป็นยังไงคะต่างที่ว่าต่างเพราะตรงที่แบบเป็นน้ำ
จำเต้าหู้ยี้จร
เต้าหู้ยี้จริ
งๆ แล้วคือเราแบบใส่ไม่อั้นนะคะ
ิงๆ
เพราะว่าต้องการรสชาติที่เข้มข้นกลมกล่อม
พี่คำใหญ่กว่าแต่มาทานพร้อมกัน
ได้ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้ามาเอ็มโพเทียนะคะมา landing ก๋วยเตี๋ยวที่นี่เลยเพราะว่าเขาว่าอร่อยเรื่องเย็นตาโฟมากแล้วก็เตี๋ยวอย่างอื่นเขาก็ไม่แพ้กัน
แพ้กัน
อันนี้ส้มตำมาจากสูตรคุณแม่ไหมคะ
ส้มตำสูตรคุณแม่ค่ะ คือทุกอย่างคุณแม่แบบเหมือนเขียนสูตรมาให้แล้วหนูก็มาทำต่อ ค่อนข้างจะรสจัด
จัดไหมคะ
จัดค่ะ แต่ว่าจะไม่ได้แซ่บเหมือนแบบส้มตำปูอย่างเงี้ยค่ะ
จัดต้องแซ่บ
เพราะว่าถ้าเบสไข่เค็มมันจะออกหวานนิดนึง
ใช่ พี่มีไข่เค็มเยอะกว่า
<laughs>
มันอร่อยมาก
ค่อนข้างจะสามรสอะค่ะ เข้มข้น
พี่บอกให้ฟังนะพี่เคยเปิดร้านส้มตำมาก่อนถ้าจะทำให้อร่อยอร่อยยากจริงๆที่เนี่ยมันจะเป็นแบบคือน้ำเนื้อมันซดได้เลยอะอร่อยจริงๆเลยอะ
อันนี้เป็นลาบไก่ค่ะ
ลาบไก่เดี๋ยวพี่ชิมก่อนดูทางสีจัดจ้านมากเลย รสชาติลาบไก่ที่นี่เหมือนลาบไก่ตอนที่พี่เด็กๆอ่ะแล้วพี่ก็หาทานไม่ได้อีกเลยจะมีคุณป้าคนหนึ่งอ่ะกระจาดมาขายใส่กระทงอะค่ะ รสชาติก็อย่างนี้เราก็หาไม่ค่อยได้แต่คุณแม่คนเป็นคนละเอียดมาก
ละเอียดใช่ค่ะ
อร่อยมากเลยค่ะ
น้ำตกปลาแซลมอนค่ะ
น้ำตกปลาแซลมอนใช่ไหมคะ
จะเป็นแบบค่อนข้างมีเดียมแรค่ะ จะแบบสุกกึ่งสุกกึ่งดิบ
เดี๋ยวพี่ขอชิมน้ำก่อนนะ
ได้เลยค่ะ
โอ้อร่อยมากอ่ะบางร้านนะคะชื่อร้านจะต่อท้ายด้วยส้มตำหรือลงท้ายด้วยส้มตำนะยังไม่อร่อยเท่านี้เลย
ได้ไหมคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
ยอมรับจริงๆ
คอหมูย่างค่ะ
เยอะมากเลยอ่ะ
อันนี้ถือว่าเป็นสูตรเฉพาะเลยนะคะ แล้วเป็นแบบลูกค้าชอบสั่งกลับบ้าน
ธรรมดาแต่ก่อนเปิดที่ไหนคะแต่ก่อน
แต่ก่อนเปิดที่ Emporium ค่ะ
อ๋อ
ใช่ แล้วก็พอ เอ็มควอเทียเปิดก็เลยย้ายร้านมาอยู่ที่นี่ค่ะ อันนี้ค่อนข้างจะแบบอมหวานนิดนึง
เพราะว่าอันนี้สั่งกลับบ้านนะก็ได้ใช่ไหมหรือเป็นออฟฟิศก็มาสั่งทานกับเพื่อนๆนะคะกลางวันอะไรอย่างเงี้ย
สั่งกลับบ้านได้ค่ะ สั่งทาน ค่ะ sharing ได้ค่ะ อันนี้คือบะหมี่ผัดพริกปูนิ่มค่ะ
บะหมี่ผัดพริก
ปูนิ่ม ความจริงอ่ะเขาทำเป็นกับข้าวค่ะ อันนี้คุณแม่เอามา adapt เป็นผัดบะหมี่ก่อนรอบนึง แล้วผัดเครื่องอีกรอบนึง แล้วผัด3รอบค่ะสำหรับจานนี้
หรอ
รสชาติจะค่อนข้างกลมกล่อมและหอมอะค่ะ
บะหมี่ เหมือนกินในเหลาเลยแต่ราคาเป็นแบบบ้านๆเนาะ
ราคากันเองค่ะ
เส้นนี้นี่เราคัดสรรได้ไหมครับเราเส้นพวกนี้
คัดสรรค่ะ เป็นบะหมี่แบบทำแบบจากไข่พิเศษกว่าปกติค่ะ
เป็นยังไงตอนนี้เราต้องสั่งทำไหมคะ
สั่งทำค่ะ
กินแค่บะหมี่ก็พอแล้วมั้งเนี่ย น่าทานมากเลยอ่ะ หอมกระทะ
ใช่ค่ะ อันนี้เราต้องแบบผัดจนกว่าควันจะขึ้นแล้วอบบะหมี่จนกว่าแบบจะเข้าที่อะค่ะ
ปลื้มปริ่มมากเลย
อันนี้คือลูกชิ้นลวกๆค่ะ
ค่ะมา
เสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ อันนี้เป็นสูตรของที่ร้านเหมือนกันน้ำจิ้มซีฟู้ดเราปั่นเองทุกวันค่ะนะคะ
อยากพี่ถามนิดนึงนะคะอย่างลูกชิ้นเนี่ยเราทำเองไหมแล้วเราสั่ง
สั่งทำพิเศษค่ะ
ขนาดมีแค่สาขาเดียวนะคะยังยอมสั่งทำขนาดนี้
ตับทำค่ะ
เดี๋ยวอีกหน่อยนะคะมีหลายสาขานะคะคือทำเองเลยค่ะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ขั้นตอนการผลิตอะค่ะค่อนข้างลำบากนิดนึง เพราะฉะนั้นอะเราก็ต้องเลือกร้านที่เราแบบไว้ใจเขาแล้วเราก็ขอแก้ปรับนิดนึง
เขาให้เหรอต้องสนิทกับคุณแม่นะ
ให้ค่ะ เพราะว่า สนิทกับคุณแม่ด้วยค่ะ แล้วก็ต้นทุนก็จะสูงขึ้นตาม เพราะว่าอย่างเราเราก็จะแบบใส่ปลาเยอะหน่อยหน่อยใส่เยอะแยะใช
อ๋อใส่ปลาเยอะหน่อยแป้งอย่ามาใส่เยอะแยะนะอารมณ์เสียอะไรอย่างเงี้ย
่ใช่
หยวกกล้วยอร่อยมาก
ค่ะ
หยวกกล้วยใหญ่เนาะ
ถือว่าเราเสิร์ฟความพิเศษให้ลูกค้าใช่ค่ะ
น้ำจิ้ มไม่ใช่ว่าเผ็ดไม่มีเหตุผลนะกลมกล่อม
กลมกล่อมค่ะ
บางที่นะเอาแต่เผ็ดให้ลิ้นชาพอถามว่าอร่อยไหมก็ต้องตอบว่าอร่อยเพราะลิ้นชาไม่รู้เรื่อง อย่างพี่อ่ะ
ค่ะ
พี่ถามน้องปุ่นนิดนึงทำไมถึงอยู่ดีเนี่ยมาทำก๋วยเตี๋ยวขาย
เริ่มต้นจากแต่ก่อนเป็นพนักงานออฟฟิศนะคะทำโฆษณา แล้วคุณแม่เห็นวันหนึ่งเดินกลับบ้านแล้วดูโทรมมากเพราะว่าดูแบบทำงานหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะเหนื่อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่เลยถามว่ามีสูตรอาหารจะทำร้านอาหารไหม
โอ้เหนื่อยมาก ถามเลย
ถามเลยเพราะว่าจะได้แบบเหมือนออกจากงานนะคะแล้วมาลองทำดูด้วยความที่เป็นคนชอบเสี่ยงแล้วก็แบบถ้ามีโอกาสได้ทำก็จะทำเลยก็เลยบอกโอเคงั้นทำลองดูก็จับพลัดจับผลูอะค่ะมาได้ขายในพารากอนเป็นแบบบูธเล็กๆขายแต่เย็นตาโฟนะคะก็ได้โอกาสจากผู้บริหารบอกว่ามาขายที่เอ็มโพเรียมดูเพราะว่าจะได้ลองทำร้านขายแบบร้านเล็กๆที่เอ็มโพเรียมอะค่ะประมาณ 6-7 โต๊ะอย่างเงี้ยค่ะจนผู้บริหารเห็นอีกว่า feedback ดีลูกค้าชอบแล้วพอดีทางผู้บริหารทางเอ็มควอเทียค่ะเห็นว่าจะเปิดห้างพอดีก็เลยบอกว่างั้นพี่ให้ที่ปุ่น
โอ้รสส้มหล่นนะ
ต้มหล่นมากค่ะคือทุกวันนี้หนูมีวันนี้ได้เพราะว่าผู้บริหารเอ็มควอเทียค่ะคือไม่งั้นหนูก็ไม่มีที่เหมือนกัน
เนาะ ได้เขาก็เห็นแบบว่ายังไงอ่ะตั้งใจจริงแล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยบอกให้อะไรหนูสู้ทุกอย่าง
ค่ะ ใช
แต่ที่น้องปุ่นสู้มาเนี่ยแล้วก็ของมันดีอยู่แล้วแต่เผอิญคนไม่ทราบแต
่ คนไม่ทราบค่ะ
่พูดตรงนะบางทีเขาเรียกว่าเพชรน้ำงามอ่ะมันจะหาเจออ่ะ ฝากอีกทีนึงว่าจะต้องการทานก๋วยเตี๋ยวแล้วน้ำตกส้มตำแล้วก็หรือบะหมี่ผัดแล้วก็อาหารอีกมากมายเนอะอาหารไทยก็มีเยอะเนอะ
ค่ะ ทานก๋วย หมี่ผัด ใช่ค่ะ มีเยอะค่ะมีแกงมีต้มยำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีเยอะมากค่ะ อร่อยทุกอย่างค่ะมาที่ไหนอยู่ที่ไหนอ่ะพูดอีกทีหนึ่ง
อร่อยทุกอย่าง อยู่ชั้น 6 นะคะตึกเฮลิกซ์ค่ะที่ห้างเอ็มควอเทียค่ะชื่อร้านชื่อ Full Flavor ค่ะ
Full Flavor นะคะแล้วก็ยังไงก็ขออยากให้มาชิมค่ะเดินวนๆไม่รู้จะทานร้านไหนนะคะเข้ามาชิมร้าน Full Flavor ค่ะไม่จะเป็นลูกค้าอีกนานเลยนะคะพี่แหนขอให้ร้านขายดีๆนะคะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
แล้วก็วันนี้อาหารอร่อยมากเรามากดดันพร้อมๆกันนะคะ
<laughs> ได้ค่ะกดดัน
กดดัน
ในที่สุดก็ถึงคิวที่พี่แหนนะจ๊ะของเราจะได้มาอร่อยกดดันกันที่ร้าน Full Flavor กันสักทีค่ะ เพราะว่างานนี้อยากจะให้คุณผู้ชมได้รู้จักกับร้านอาหารรสชาติจัดจ้านที่อร่อยแซ่บเวอร์กับก๋วยเตี๋ยวรสกลมกล่อมแบบไม่ต้องง้อเครื่องปรุงกันให้เสียเวลาเลยทีเดียวค่ะแหม พูดไปชวนคุณผู้ชมน้ำลายสอก็ยังไม่เชื่อ ของแบบนี้มันต้องมาชิมด้วยตัวเอง คุณผู้ชมท่านใดสนใจอยากจะลิ้มลองรสชาติแซ่บๆแบบนี้ เชิญได้ที่ร้าน Full Flavor ศูนย์การค้า The M Quartier บริเวณ Helix ชั้น 6 ได้เลยค่ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ
กรุบกริบกรุบกริบกับแหนนะจ๊ะ